สวัสดีครับ เกมนูที่รออย่างเช่นเคยนะครับ ที่ผมไม่เคยลงคลิปเลยสักวันเนี่ย ก็คือ เน็ตหมดครับ เน็ตหมด เน็ตไม่มี เน็ตหมดแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ผมได้ซื้อ นี่ปืนนี้กับปืนนี้มา ก็งวงช้าง โอเค อาวุธผมครบมือครับ เฮ้ย ไอ้มอไซค์ก็ยังอยู่เว้ย ผมทิ้งมอไซค์ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ใช่ป่ะทุกคน ทุกคนไม่รู้นี่หว่าผมไม่ได้อัดคลิป อือหือ ขับยากขับเย็นจังวะ ไอ้มอไซค์คันนี้เนี่ยขับยากมาก อือหือ อือหือ ขับยากจุงเบย เอาแลมโบไปดีกว่า ชุบ แลมโบก็ถอยหลังเลย เย็ด โอเค ไป ไปดีกว่า เออ ไปไหนต่อดีอะ เดี๋ยวใช้สูตรดีกว่าไหม พุ่งไนตรัสไปแล้วครับ โอ้ย โคตรไว โคตรไว โอ้ ไวทะลุนรก ผมนี่บุบไปหนึ่งเลย เออ บุบไปเลย อ่ะ วันนี้ผมมาสอนทำเบิร์นยางเป็นโดนัทนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นตรงนี้ได้ก่อน เออ โอเค นี่ ยางเบิร์นโดนัทก็คือให้คุณแบบนี้นะครับ จับแบบไวๆนะครับ นี่มันก็จะได้ครับ แล้วก็กดเลี้ยวนะ มันก็จะได้ กดไอ้สีเขียวกับสีแดงเนี่ยพร้อมกัน แต่ไม่ค่อยพร้อมกันมากหรอก โอเค นี่ เนี่ย อ่ะ สอนก็คือให้คุณเหยียบเบรกปุ๊บ แล้วก็ปล่อย เอ้ย ไม่ใช่สิ ให้คุณเหยียบเบรกก่อน อ่ะ เหยียบถอยหลังหนึ่ง แล้วก็เหยียบสิ แล้วก็เหยียบเดินหน้านะครับ นี่ ได้แล้ว จะได้เหมือนคุณเบิร์นยางอยู่ใช่ปะ เออ โอเค พอ ไปดีกว่า มันเดินอะไรกลางทางครับ รถมีก็ไม่ใช้วะ เร็วแรงๆ ทะลุนรก ไนตรัสมา ไนตรัส โอ้ย เร็วจัด เร็วจัด เออ ชนหน้าบุบเลยมั้ง เอา ไนตรัสหมดที่ เรียบร้อยแล้ว ไนตรัสหมดเป็นไปไม่ได้ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห โป้งหนึ่ง งัดหน้าท่านผู้ชมไปหนึ่ง หยอกหยอกครับ หยอกหยอก ต้นไม้อย่าขวางทางได้ปะ โอ้โห กลิ้งเป็นบอยแบนด์เลย ไปหาเรื่องคนดีกว่า มีปืนงวงช้างแล้วก็ต้องหาเรื่องคนสักหน่อย โอ้ หัวแตก คุณพี่ตำรวจมา เอารถไปดีกว่า เอ๊ะ โป้ง โอเค ยางรั่วหนึ่ง ไป เร็ว บางคันก็ทำไม่ได้นะครับ ไอ้เบิร์นยางเนี่ย เดี๋ยวผมเจาะยางหลังก่อน เนี่ย บางคันก็จะเหยียบเบรกไม่ทันแบบเนี้ย เห็นปะ เห็นไหม อันนี้มันไม่ได้หรอก อยู่แล้วแหละ หาเรื่องคนให้คนตายนะเนี่ย โอเค มึงอะจอดอยู่นี่ก่อน จะจอดอยู่เฉยไหม เออ ไอ้นี่ จะจอดอยู่เฉยไหม เออ โอ๊ย ตำรวจมา โอเค ดักหน้าก่อน โป้ง โป้ง แตกหนึ่ง โป้ง โป้ง ไปด้วย อยู่ตำรวจหา ว่ากูจับโจรเลย จับโจรเลย ไหนตำรวจ ไหนวะตำรวจอะ เออ มายังวะ ไปก่อนแล้ว ดูขับน้ำแบบ อุ้ย ชิวๆ เลย อันนี้มันเดินผ่านน้ำได้ใช่ปะ เยี่ยม ลงสระบ้านใครเขาเนี่ย เอาเป็นน้ำแข็งเฉยเลย โอ้ย ติดอีกแล้ว บ้านที่เป็นเขาวงกตนะเนี่ย ใช่ โอ้ย เฮ้ย หน้าต่างทะลุได้ เออ ดีเหมือนกัน นี่ทะลุได้เฉยเลย <laughs> ตลกแหละไอ้เหี้ย ห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ย ใครยังสร้างไม่เสร็จมั้ง ที่นี่อาจจะเป็นฐานทัพลับก็ได้เนอะ ใครจะไปรู้ครับ <laughs> ในอดีตนะครับ ในอดีต อดีตชาติ ทุย ไม่ใช่ โอ้ ควาย ควายจ๋า โดนรถชนตาย <laughs> ไอ้นี่ โบ้งซ้ำศพแม่งเลย เอ้ย ไม่ไปสักทีวะ ไม่ไปวะ ไม่ไปละ ไม่ไป เอา ขออีกแป๊บนะ เอารถหายสัตว์ ช่วงนี้มีคำหยาบหน่อยก็ขออภัยนะครับ ก็ยิงหัวนี่หน่อย โป้ง แตกหนึ่ง สวยแบบสวยเลย หืม โป้ง ซ้ำศพแม่ง โป้ง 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 เอา โอเค ไปดีกว่า ไปซื้อลูกกระสุนของไอ้ปืนนี้กันนะครับ นะครับ มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย ซื้อหมดอะ ระเบิดลูกละ 30 ซื้อมา 20 ก็ยังจะตดอยู่ดี ทุเรศเนอะ โอ้ แตกหนึ่ง บ๊ายบาย ตาลุงแก่ โป้ง ซ้ำศพแม่งเลย ไปอยู่ไหนวะ ไปเรือหนีละ โอเคครับ ผมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ